ขอบคุณ Online Station และ True Sport Network รับชมพรีเมียร์ลีกแบบสดๆ ทุกคู่ทุกสนามตลอดฤดูกาลได้ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดง ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจาะลึกเพียงประเด็นเดียว วันละไม่เกิน 5 นาที ขยี้ตีและขยายทุกท่านเข้าใจเรื่องราวนั้นอย่างละเอียดกระชับและได้ใจความ ก่อนเริ่มการอย่าลืมกดปุ่ม sub และปุ่มกระดิ่งด้านข้างขอบคุณครับ พักดีลของเจดอนซานโชไว้ก่อนนะครับ และสำหรับใครที่สงสัยว่าตระกูลเกลเซอร์ขัดขวางไม่ให้ทีมทุ่มเงิน 120 ล้านยูโรจริงหรือเปล่าเนี่ย สามารถติดตามได้ในไลฟ์ทาง YouTube และก็ Facebook นะครับ ของวันพฤหัสที่ 20 สิงหาคม ซึ่งผมนำข้อมูลจากช่อง United People TV มาแลกเปลี่ยนกันให้ได้รับทราบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆ ก่อนหน้านี้ผมเคยรายงานว่า United เหมือนจะออกจากดีลของกาเบรียล มากัลยาสไปแล้วนะครับ หลังจากอาร์เซนอล นาโปลี และเอเวอร์ตันเข้ามาให้ความสนใจครับ แต่ว่ากันตามตรงนะครับสถานการณ์ของกลุ่มนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั้นคาดเดาค่อนข้างจะยากครับ เพราะตัวเลือกนั้นมีอยู่หลายคน และเราก็ไม่ทราบว่าอันที่จริงสโมสรมองใครไว้เป็นอันดับหนึ่งจริงๆนะฮะ ก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าว tier 1และพอลเฮิร์สผู้สื่อข่าว tier 1จากไทมส์ระบุว่ายูไนเต็ดสนใจในดีลของเปาตอเรสประกันหลังจากเบียร์เรอัลแต่ก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้าไปอย่างเป็นทางการนะครับ และหลังจากนั้นนะครับข่าวกับแกเบรียลกับยูไนเต็ดก็เริ่มค่อยๆหายไปครับ โดยข่าวเนี่ยเทไปอยู่ทางฝั่งนาโปลีแล้วก็อาร์เซนอลมากกว่า จนเหมือนกับเวลานี้เนี่ยนักเตะจ่อจะย้ายไปร่วมทีมปืนใหญ่อยู่เต็มแก่แล้วล่ะครับ แต่ล่าสุดไมค์แม็กกราดผู้สื่อข่าว tier 2จากเทเลกราฟออกมาระบุว่ายูไนเต็ดยังมีโอกาสอยู่นะครับ กับการ hijack หรือว่าปาดหน้าดีลของกาเบรียลมากัลยายจากอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 22.6 ล้านปอนด์ครับ ขณะที่จานลูก้า ดิมาซิโอผู้สื่อข่าว tier 3ระบุตามกันมานะครับว่าปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอไปยังลีลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สำหรับประเด็นการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนั้นโรมาโนหรือผู้สื่อข่าวระดับ tier 1 tier 2ยังไม่ได้รายงานเรื่องนี้นะครับ แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาโรมาโนได้รายงานว่าแม้อาร์เซนอลจะจ่อปิดดีลนี้ได้อยู่แล้วนะฮะแต่ดีลก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับฉะนั้นตราบใดที่ดีลยังปิดไม่ได้ทีมอื่นก็ยังมีโอกาสคว้าตัวนักเตะไปครับซึ่งจากการรายงานของแม็กกราดเองก็ระบุว่าเป็นฝั่งของกาเบรียลเองนะครับที่ยังคงรอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อีกเฮือกหนึ่งนะฮะและก็ยังไม่ตกลงเซ็นกับอาร์เซนอลหรือว่าพูดง่ายๆก็คือถ้าฝั่งของปีศาจแดงยื่นมาตอนนี้ ก็สามารถจะเอาตัวนักเตะไปได้เลยครับ เพราะเวลานี้เคราร์ดโลเปสเจ้าของสโมสรลิวเองก็ให้สิทธิ์ขาดกับนักเตะในการตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะย้ายไปทีมไหนครับ ซึ่งจากรายงานทั้งหมดที่ว่ามาผนวกกับสถานการณ์ตอนนี้ก็เท่ากับว่าณเวลานี้คือช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคมตามเวลาที่ประเทศไทยนะครับ ทางปีศาจแดงก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอไปให้กับลิวนะครับ แต่เอเย่นของแกเบรียลก็ได้แจ้งความจำนงเพียงว่านักเตะยังไม่ได้ตกลงกับอาร์เซนอลที่เดินดีลนี้อย่างจริงจัง แต่จะขอรอทีมปีศาจแดงก่อนครับ อย่างไรก็ดีครับ ต้องรอจับตาดูสถานการณ์กันต่อนะครับว่าหลังจากนี้จะมีสื่อระดับสูงเจ้าไหนมาเล่นข่าวนี้บ้างตราบใดก็ตามที่ทีมยังเป็นข่าวกับเปาตอเรสเช่นเดียวกันนะครับแท้ที่จริงถ้าใช้เทียบความแตกต่างของทั้งคู่เนี่ยกาเบรียลจะคล่องตัวมากกว่า แต่ตอเรสจะสามารถออกบอลทั้งสั้นและยาวจากแดนหลังได้โดดเด่นกว่าทางกาเบรียลเล็กน้อยครับ ตรงนี้ผมก็ไม่สามารถไปทำนายได้นะครับว่ายูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนออย่างจริงจังตามที่ดิมาโซได้รายงานไปหรือเปล่า ณ เวลานี้ผมก็ยังยืนยันการรายงานของดิมาโซไม่ได้ครับ และยังคงต้องรอให้สื่อระดับสูงกว่านี้ได้ลงไปรายงานก่อนครับ เช่นเดียวกันครับ ในเวลานี้ผมก็ยังคงไม่ทราบเช่นกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ตัวเซนเตอร์แบ็กรายใดเข้ามาร่วมทีมกันแน่ แต่ก็เชื่อว่าณเวลานี้นะครับตอนนี้ไม่ใช่ช่วงท้ายของตลาดครับ ทีมก็ยังไม่จำเป็นต้องไปทำ panic buy หรือการซื้อตัวณเส้นตาย โดยที่เป็นการซื้ออย่างเฉียบพลันและขาดการวางแผนครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นดีลเซนเตอร์แบ็กจริงๆเนี่ยพวกเขาคงจะไตร่ตรองอย่างดีที่สุดแล้วล่ะครับว่านักเตะคนไหนที่เหมาะกับทีมจริงๆ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นแกเบรียล มากัลยาสหรือว่าเปาตอเรสก็ตาม อย่างไรแล้วดูบอลกับแนทจะพาทุกท่านไปลุ้นข่าวอย่างใกล้ชิดกันต่อไปนะครับ แฟนผีห้ามพลาด เสื้อโปโลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิขสิทธิ์แท้วางจำหน่ายแล้ว และเสื้อยืดคอลเลกชันแรก United We Stand และ United Will Rise Again ยังคงมีสินค้าอยู่ ไปเยี่ยมชมได้ที่เพจ Red Store by ดูบอลกับแนทหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ